สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็ตอนนี้เวลาประมาณหก หกโมงกว่านะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้ดาวก็มารีวิวให้ชมเป็นต้นพันธุ์ทุเรียน มูซังคิงมาเลไซส์หนึ่งเมตรนะคะ ตรงนี้เป็นไซส์หนึ่งเมตรทั้งหมดนะคะ มูซังคิงมาเลนะคะ ต้น ต้นถอนเราสั่งมาจากประเทศมาเลนะคะ มาลงถุงที่นี่นะคะ อันนี้เป็นไซส์หนึ่งเมตรนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์มากนะคะ ต้นพันธุ์แบบไซส์ ไซส์เท่ากันหมดทุกต้นนะคะ เราจะวัดไซส์เลยนะคะ ทุกต้น ทุกต้นคือจะได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลเซีย ต้นกล้าจากประเทศมาเลเซียนะคะ ต้นพันธุ์ของแท้นะคะ เจ้าของสายพันธุ์เลย ไซส์อยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะ ท่านไหนสนใจ ต้นพันธุ์ชุดนี้นะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ ชุดนี้นะคะ ต้นพันธุ์อายุแปดเดือนไซส์หนึ่งเมตรนะคะ โคนต้น โคนต้นจะอวบมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูโคนต้นกันนะคะ อันนี้เป็นโคนต้นนะคะ โคนต้นแบบอวบมากนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ กำลังจัดต้นพันธุ์ออกมาเพื่อที่จะเอาไปส่งโรให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เอาไปส่งโรให้กับลูกค้านะคะ อ่า ต้นพันธุ์จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต้นพันธุ์จะสวยสมบูรณ์นะคะ สวยสมบูรณ์ทุกต้นนะคะ อันนี้เราคัดต้นพันธุ์เลยนะคะ คัดต้นพันธุ์ออกมาเพื่อที่จะจัดส่งให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็มีมีหลายอย่างนะคะ พรุ่งนี้ที่เราจะจัดส่งให้กับลูกค้า ตรงนี้เราก็ขนเอา ขนเอาออกมาจากแปลงนะคะ ขนเอาเอาออกมาจากแปลงเพาะ เอามาจัดไว้ตรงนี้ เอามานับนะคะ เอามานับ เพื่อที่จะขึ้นรถไปส่งแบบเหมาโรให้กับลูกค้านะคะ ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ อ่า เป็น เป็น เป็นดารานะคะ เป็นดารา อ่า ซื้อไปให้ ให้คุณพ่อคุณแม่ปลูกนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามา อ่า ดูคลิปจาก ช่องเกษตรกรยุคใหม่ก็คือร้านของเราเองนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาใช้บริการนะคะ ก็เคยมาใช้หลายครั้งแล้วนะคะ ดาราท่านนี้เคยมาสั่งซื้อเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ รอบนี้พอเห็นรีวิวเป็นทุเรียนสายพันธุ์ มูซังคิงมาเลเซียนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรก็มาสั่งซื้อนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์มาทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลเซียทองลาบูนะคะ มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะที่ได้สั่งซื้อไปนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ดาราคุณนิชานะคะ ก็ขอบคุณคุณนิชามากนะคะ ที่เข้ามาสั่งซื้อ ค่ะ ก็ทางเราก็คัดต้นพันธุ์ให้อย่างดีนะคะ ต้นพันธุ์สวยนะคะ โคนต้นแบบ อวบทุกต้นนะคะ ปลายนะคะ ปลายก็เสมอกันแบบนี้ทุกต้นนะคะ อันนี้คือปลายยอดนะคะ จะเสมอกันหมดทุกต้นนะคะ คือเราจะวัดไซส์เลยนะคะ ให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะ ก็คือไซส์หนึ่งเมตร ต้นพันธุ์จะไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะ อันนี้เราคัดไซส์ เราวัดไซส์ด้วยนะคะ วัดไซส์เลย สายพันธุ์มูซันคิงมาเลเซียนะคะ ต้นพันธุ์จากประเทศมาเลเซียนะคะ สั่งต้นถอนมาจากที่นู่นนะคะ ชุดนี้ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้เป็นต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดอายุแปดเดือนรากไม่ขดนะคะ รากไม่ขดนะคะ ต้นพันธุ์จะสมบูรณ์มากแบบนี้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ชุดนี้ก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ หกหมื่น ต้นที่ดาวได้ลงคลิปไปเมื่อวานนะคะ ชุดนี้เพิ่งลงคลิปไปเมื่อวาน ตอนนี้เราขายหมดเกลี้ยงนะคะ เราก็เปิดใหม่เป็นชุดนี้อีกนะคะ ชุดนี้เราก็ เอามาลงคลิปให้กับลูกค้าดูชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นอีกชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งเมตรเหมือนกันนะคะ ชุดเมื่อวานก็เป็นชุดหนึ่งเมตรนะคะ ที่ดาวเปิดขาย หกหมื่น ต้น จำนวน หกหมื่น ต้น ขายแค่ หนึ่งวันนะคะ หนึ่งถึงสองวันนะคะ หนึ่งถึงสองวันก็หมดนะคะ ชุดนี้ก็มาเปิดกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะคะ ก็ลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อนะคะ เราก็จัดต้นพันธุ์เพื่อที่จะเอามาเตรียม ส่งให้กับลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ มีหลายท่านเลยนะคะ ที่ได้สั่งมูซังคิงมาเลเซียไซส์หนึ่งเมตรนะคะ ตอนนี้เป็นไซส์หนึ่งเมตรเลย ต้นพันธุ์สมบูรณ์มากนะคะ มีหลายท่านเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะจัดส่งให้กับลูกค้าหลายๆท่านนะคะ พรุ่งนี้เราก็ส่งเหมือนเดิม สี่สิบ โลเต็มนะคะ สี่สิบ กรงเหล็กเต็มนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่จะ สั่งซื้อแบบเหมากรงเหล็กนะคะ สอบถามมันเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้เราจะมีคิวกรงเต็มมากนะคะ แต่ก็จะหาคิวให้ลูกค้าแบบรวดเร็วที่สุดนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลเซีย ไซส์สวยโคนต้นอวบนะคะ ไซส์สวยโคนต้นอวบอวบแบบนี้ก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ต้นพันธุ์ของเราแบบสวยสมบูรณ์ทุกต้นนะคะ เราจะคัดต้นพันธุ์อย่างดีนะคะ ไซส์ที่แบบว่าไม่ถึงหนึ่งเมตร อันเนี้ยเราก็จะคัดออกไปอีกไซส์หนึ่งนะคะ ที่ไม่ถึงหนึ่งเมตร เราก็จะคัดไซส์ออกไปอีกไซส์หนึ่งนะคะ ส่วนไซส์นี้ก็ให้ได้หนึ่งเมตร หรือเกินหนึ่งเมตรนะคะ จะไม่ให้ต่ำกว่าหนึ่งเมตรทุกต้นนะคะ ก็จะคัดให้ลูกค้านะคะ สนใจก็เข้ามาออเดอร์กันได้นะคะ ต้นพันธุ์มูซันคิงมาเลเซีย การเดินยอดอะไรคือสมบูรณ์มากนะคะ ต้นพันธุ์อยู่ในระยะการเติบโตนะคะ ไซส์นี้รากไม่ขดนะคะ ลูกค้าซื้อไปปลูกไม่ต้องกังวลใจรากไม่ขดนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์อายุแค่ปีแปดเดือน ความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์นะคะ ของเรามีความสมบูรณ์มากนะคะ อายุแปดเดือน บางต้น ไม่สูงได้ขนาดนี้นะคะ บางต้นต้นจะเล็กกว่านี้เยอะ แต่อันนี้อายุแปดเดือนสามารถที่จะสูงได้ถึงหนึ่งเมตรนะคะ เพราะว่าความสมบูรณ์ของต้น ความสมบูรณ์ของดิน ความสมบูรณ์ของอ่า ถุงที่เราใช้เอามา เพาะต้นพันธุ์นะคะ เพราะเราสั่งต้นถอนจากประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียเขาจะใช้ต้นกล้าทุเรียนป่าเสียบยอดนะคะ ซึ่งมีความทน ความแข็งแรง แล้วก็ สภาพอากาศความร้อนอะไรแบบนี้ คือความหนาแบบนี้ก็จะไม่สามารถที่จะ มาทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเหี่ยวเฉาได้นะคะ อันนี้เป็นข้อดีของทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลเซีย เขาจะโตไวมากด้วยนะคะ เพราะว่าต้นโตนะคะ เป็นต้นโตที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เป็นต้นโตที่แบบว่าเสียบยอดต่ำ ไม่เสียบยอดแบบสูงถึงปลายยอดนะคะ เพราะว่าทางร้านของเราเนี่ยจะสั่งเลยนะคะ ให้เสียบยอดแบบโตต่ำนะคะ เราไม่ขายไซส์นะคะ เราไม่ขายไซส์ แต่เราจะขายคุณภาพให้กับลูกค้านะคะ ตามที่ดาวได้ แนะนำไปแจ้งไปทุกคลิปนะคะ เราไม่ขายไซส์ทุเรียนนะคะ แต่เราจะขายคุณภาพให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าไปปลูก โอกาสที่จะรอดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลเซียของเรานะคะ เราจะไม่เสียบยอดสูงถึงปลายนะคะ ต้นพันธุ์เราจะเสียบยอดต่ำนะคะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลเซียนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลเซียของเราชุดนี้ เรามีอยู่ตอนนี้หนึ่งแสนต้นนะคะ เป็นชุดที่สองที่เราเอามาเปิดขายนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งหมดไปแล้วนะคะ หกหมื่นต้นขายแค่สองวัน อันนี้เป็นชุดที่สองนะคะ หนึ่งแสนต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าชุดนี้เราจะขายสักกี่วันหมดนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์แบบลูกค้าถูกใจมากนะคะ ลูกค้าถูกใจมากนะคะสำหรับต้นพันธุ์ชุดนี้ เพราะว่าเป็นชุดหนึ่งเมตร ต้นพันธุ์ที่เราคัดต้นหัวออกมาสมบูรณ์มากนะคะ การเดินยอดอะไรก็จะสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ใบอะไรของเราเนี่ยจะไม่มีเชื้อโรคนะคะ ไม่มีเชื้อโรค อ่า ไม่มีโรคทางใบ ไม่มีจุด ไม่มีอะไรเลยนะคะ ใบจะเขียวเข้มแบบนี้ทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นเวลา เอ่อ เกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้หกโมงสี่สิบแล้วนะคะ จะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ของเราก็ยังแข็งแรงแบบนี้เลย ใบไม่หลับนะคะ ใบเนี่ยจะแข็งแรงมากไม่หลับนะคะ ปกติแล้วใบทุเรียนจะหลับนะคะ แต่ว่ามูซันคิงมาเลเซียของเราใบไม่หลับนะคะ ใบจะสวยแข็งแรงสมบูรณ์มากนะคะ ตามที่ดาวให้ เอฟ ซี ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูอยู่นะคะ ใบจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลเซีย ไซส์หนึ่งเมตรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ตอนนี้ไซส์เล็กของเราหมดนะคะ ไซส์เล็กของเราหมดต้องรออีกรอบหนึ่งให้ไซส์เล็กอ่า เลี้ยงแดด เลี้ยงแดดครบวันก่อนเราถึงเอาเอามาวางขายอีกนะคะ ตอนนี้เราก็มีไซส์นี้เป็นไซส์ที่สวยที่สุดสมบูรณ์ที่สุดของร้านเราที่มีอยู่เลยนะคะ ต้นพันธุ์จะสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลเซียดูใบนะคะ ใบจะแข็งแรงมากนะคะ ใบแบบสมบูรณ์ทุกต้นนะคะ ใบจะเขียวแตกยอดแบบนี้เลยนะคะ ใบจะไม่หลับด้วยนะคะสำหรับมูซังคิงมาเลเซียนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ท่านไหนสนใจนะคะ เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ของเราแตกยอดดีมาก แตกยอดสม่ำเสมอ อายุแค่แปดเดือนนะคะ เป็นต้นพันธุ์ใหม่ปีหกสี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ ต้นพันธุ์เนี่ยรอยเสียบยอด แล้วก็อันนี้คือโคนต้นนะคะ เป็นต้นพันธุ์ใหม่เลยนะคะ ถ้าเป็นต้นพันธุ์เก่าสภาพต้นจะไม่อยู่แบบนี้นะคะ ลูกค้า เอฟ ซี น่าจะเคยเห็นนะคะ น่าจะรู้กันว่าต้นใหม่ต้นเก่าเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ของเราเป็นต้นใหม่นะคะ เราให้ดูกันถึงที่ถึงโคนต้นถึงดินเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นใหม่นะคะ ต้นใหม่จะไม่เกร็งนะคะ ต้นใหม่จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นต้นต้นเก่า ต้นแบบว่า ปีที่แล้วอ่ะเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ จะออกสีขาวๆนะคะ จะออกเกร็งๆ อันนี้ก็เป็นต้นกล้าทุเรียนป่าด้วยนะคะ จะออกสีคล้ำๆแบบนี้นะคะ จะทนต่อสภาพอากาศ ทนต่อความร้อนได้สูง ทนต่อเชื้อโรคได้ดีนะคะ ใบอะไรของเราเนี่ยคือจะสมบูรณ์มากแบบนี้เลยนะคะ ความสมบูรณ์ของใบนะคะ ความสมบูรณ์ของลำต้นของยอดนะคะ มันก็เสมอกันนะคะ เพราะว่าถ้าทางดินนะคะ ทางดิน ทางถุงทางดินเนี่ยสมบูรณ์ดีนะคะ ถุงดินสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ลำต้นก็จะแข็งแรง ใบก็จะสวยเขียวเป็นมัน ไม่มีเชื้อโรคนะคะ ไม่มีเชื้อโรคเลยนะคะ ยอดก็สามารถที่จะแตกเดินได้ตลอดนะคะ ยอดจะเดินได้ตลอดเลย แตกยอดแล้วก็แตกยอดแตกยอดออกมาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ต้นพันธุ์ก็จะโตได้ไวนะคะ ชุดนี้ก็เป็นชุดหัวเลยนะคะ เป็นชุดหัวที่เราคัดออกมานะคะ เอาออกมาขายเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลเซียนะคะ ต้นพันธุ์แบบสวยสมบูรณ์มากนะคะ สนใจนะคะ เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ แอดไลน์หรือว่า แอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลเซียไซส์หนึ่งเมตรนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะชุดนี้ไซส์นี้เหลือแค่หนึ่งแสนต้นนะคะ หกหมื่นต้นชุดเมื่อวานเราขายหมดไปแล้วนะคะ วันนี้เปิดอีกชุดหนึ่งนะคะ สนใจก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูนะคะ การจัดส่ง ต้นพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ไม้ที่เราคัดเอาออกมาเพื่อที่จะจัดส่งให้กับลูกค้าพรุ่งนี้ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าที่ได้ ที่ได้ออเดอร์เข้ามาพรุ่งนี้เราจะส่งให้ทั้งหมดนะคะ เนี่ยมีหลากหลายอย่างนะคะชุดนี้ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะไซส์ ไซส์ไซส์เก้าสิบเซนนะคะเก้าสิบถึงหนึ่งเมตรอะนะคะเกือบเกือบหนึ่งเมตรนะคะบางต้นก็ได้หนึ่งเมตรเนาะทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะของเราก็ต้นพันธุ์ก็สมบูรณ์มากเหมือนกันนะคะต้นพันธุ์จะสมบูรณ์แบบนี้เลยเนาะ เนี่ยนะคะต้นพันธุ์แบบสมบูรณ์มากนะคะวันนี้เจ๊ใส่เสื้อเสื้อเทานะคะลูกค้าท่านไหนสนใจยาวลิ้นจี่เจ๊เสื้อเทาวันนี้ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะชุดนี้ชุดเจ๊เสื้อเทานะคะ เพราะว่ามีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาสั่งซื้อบอกว่าของชุดชุดชุดเจ๊เสื้อสีอะไรแต่ละวันนะคะก็เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ อ่าชุดนี้ยาวลิ้นจี่พรุ่งนี้เราก็จะจัดส่งให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะมีทั้งอ่า มูซันคิงยาวลิ้นจี่นะคะของเรามีเยอะแยะหลายสายพันธุ์นะคะต้นพันธุ์ตัวนี้ชุดนี้ไซส์อยู่ที่อายุแปดเดือนเหมือนกันนะคะทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอ่า ยาวลิ้นจี่กระโดงชุดนี้ลูกค้าจองหมดแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นอ่าทองลาบูนะคะมีหลายสายพันธุ์นะคะลูกค้าท่านไหนสนใจก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะเราก็ยังมีทับทิมสยามนะคะ อันนี้เป็นทับทิมสยามนะคะไซส์ เก้าสิบเซนนะคะไซส์เก้าสิบเซนเป็นไซส์ใหญ่อายุหนึ่งปีนะคะ อายุหนึ่งปีต้นพันธุ์ก็จะสมบูรณ์แบบที่เห็นนะคะ สนใจพันไม้อะไรนะคะทางร้านของเราก็มีจำหน่ายเยอะแยะหลากหลายนะคะที่ไม่ได้พูดถึงก็มีเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเฮาะโรงเรียนบ้านนาสานะคะตรงนี้เราเตรียมที่จะจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าที่ออเดอร์เอาไว้นะคะพรุ่งนี้ทางร้านจะส่งต้นพันธุ์ไปให้นะคะก็ คลิปนี้ก็รีวิวเพียงแค่นี้ให้ชมกันก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราต่อไปขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ